สวัสดีครับท่านผู้ชม ยุคนี้ถือว่าเป็นยุคของดิจิตอลทีวีนะครับ และก่อนที่ผมจะเล่าที่มาของดิจิตอลทีวีท่านผู้ชมทราบไหมครับว่า ผมจะบอกให้ว่ากิจการโทรทัศน์มีความสำคัญอย่างไรครับ กิจการโทรทัศน์มีความสำคัญต่อภาพรวมของประเทศมากเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของเศรษฐกิจ สังคม วัฒนธรรมและการเมืองครับ ถือว่าเป็นรากฐานสำคัญของระบอบประชาธิปไตย และมีอิทธิพลต่อความคิดพฤติกรรมภาพรวม ถึงคุณภาพชีวิตของประชาชนด้วยครับ ที่เป็นแบบนี้ก็เพราะว่ากิจการโทรทัศน์ ที่พวกเราสามารถรับรู้และเข้าถึงข้อมูลได้ง่ายที่สุด ซึ่งทำให้เรามีโอกาสพัฒนาความคิดความเป็นอยู่ เราสามารถร่วมพัฒนาเศรษฐกิจ สังคม และประเทศชาติได้ โอกาสต่อไปผมจะมาอธิบายให้คุณผู้ชมทราบนะครับว่าประเทศไทยมีกิจการโทรทัศน์ตั้งแต่เมื่อไหร่ ติดตามชมรายการรู้เรื่องสื่อได้ในครั้งหน้าครับ สวัสดีครับ